สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับสื่อการเรียนรู้ออนไลน์นะคะ กิจกรรมนาฏศิลป์ไทยค่ะ ดิฉันนางสาวพัฒนิตอรมน อาสาสมัครด้านนันทนาการนาฏศิลป์ไทยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาต่อท่ารำในเพลงฟ้อนแพรวากาฬสินธุ์ค่ะ ไปต่อท่ารำพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับในท่ารำแรกนะคะ จะเริ่มด้วยท่าไหว้ค่ะ มือทั้งสองพนมที่อกนะคะ เอียงขวาค่ะ ก้าวเท้าขวา ยืดยุบนะคะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ก้าวเท้าซ้ายค่ะ มือทั้งสองจีบ ม้วนมือเป็นตั้งวงนะคะ เอียงซ้ายค่ะ ยืดยุบสองจังหวะเหมือนกัน ทำซ้ำเลยค่ะ ไหว้สองจังหวะค่ะ สอง ไปมือจีบ ม้วนเข้า เอียงซ้ายนะคะ ก้าวเท้าซ้าย สองจังหวะค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ครั้งที่สอง เท้าเตะเท้าเล็กน้อยนะคะ ในตอนที่ก้าวเท้าค่ะ เตะเท้ามาข้างหน้า ค่ะ เราจะทำเหมือนเดิมนะคะ ในท่าไหว้ อันนี้เป็นท่าออกนะคะ เราจะทำเหมือนเดิมทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ ไหว้เหมือนเดิม ม้วนมือจีบ ปล่อยออก ในท่าที่สองนะคะ เราหมดกันด้วยท่าไหว้ แล้วก็จีบปล่อยออก หมดไว้นะคะ ท่าต่อไปนะคะ นำมือทั้งสองมาจีบนะคะ ระดับระหว่างอกกับเอวนะคะ จีบม้วนมือออกเป็นตั้งวง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองค่ะ แล้วก็กางมือออก ก้าวเท้าซ้ายนะคะ จีบคว่ำ กรีดมือออกเป็นตั้งวงค่ะ ยืดยุบเหมือนกัน เตะเท้าขวามาข้างหน้า เอียงขวานะคะ มือจีบเข้าหาตัวม้วนออก อันนี้เป็นท่าออกท่าที่สองของเพลงฟ้อนแพรวากาฬสินธุ์นะคะ ปฏิบัติท่าเดิมเลยค่ะ ปฏิบัติไปจนครบ 6 จังหวะนะคะ ในท่านี้ จีบ กรีดมือออก เตะเท้า มองมือบนนะคะ ปล่อยออกค่ะ เหมือนเดิมจีบ ม้วนมือออก 2 จังหวะ เตะเท้าเอียงซ้าย จีบกรีดนิ้ว แล้วก็ม้วนมือจีบ เข้าหาตัวแล้วก็ม้วนออกเป็นตั้งวงค่ะ เตะเท้าขวา เอียงขวานะคะ ปฏิบัติเช่นเดิมค่ะ ปฏิบัติไปเรื่อยๆเลย ในท่าเดิมนะคะ ค่ะ จังหวะปกติจะเร็วขึ้นกว่าที่เราฝึกซ้อมนิดนึงนะคะ เราก็จะปฏิบัติไปตามทำนองเพลงเลยค่ะ 2 ไปเตะเท้าจีบ กรีดนิ้ว เตะเท้าม้วนมือ ม้วนมือจีบ 2 จีบ กรีดนิ้ว เตะเท้า เอียงมองมือบนนะคะ ในท่าต่อไปนะคะ เราก็จะหมดไว้ที่ กายมือนะคะ ตั้งวงค่ะ ต่อไปเราจะจีบ เราหงายมือซ้าย จีบมือขวาม้วนขึ้น ควักจีบ หงายออก 2 จังหวะนะคะ 2 ไปเปลี่ยนข้างไปทางด้านซ้าย ควักจีบ หงายออก อีกมือหนึ่ง ควักจีบ หงายออก 2 จังหวะเหมือนกัน เสร็จแล้วเอียงด้านซ้าย ก้าวเท้าขวานะคะ มือซ้ายตั้งมือ มือขวาคว่ำมือลงนะคะ ต่อกับมือซ้ายค่ะ กระดิกนิ้วเล็กน้อย แล้วก็หมุนรอบตัวเองนะคะ 4 จังหวะค่ะ หมุนมาทางด้านหน้า ครบครั้งที่ 4 ปฏิบัติเหมือนเดิมเลย ควักมือ 1 ควักจีบ ครั้งที่ 2 ไปทางด้านขวานะคะ ต่อไปไปทางด้านซ้าย ควักมือ 1 จีบ 2 แล้วก็กระดิกนิ้ว ตั้งมือต่อกันเลยนะคะ กระดิกนิ้วเล็กน้อย หมุนรอบตัว 2 จังหวะที่ 3 แล้วก็จังหวะที่ 4 ค่ะ ค่ะ เราจะปฏิบัติเร็วขึ้นนะคะ ตามทำนองเพลงเลย 2 ไปอีกข้างหนึ่ง 3 ควักจีบ 4 หมุนรอบตัว 1 2 3 4 เราจะปฏิบัติท่านี้ไปจนครบ 6 จังหวะนะคะ ทำท่านี้ทั้งหมด 6 ครั้ง ปฏิบัติไปเรื่อยๆเลยค่ะ 1 2 3 4 ไป ควักจีบ 2 อีกข้างหนึ่ง 3 4 หมุน 1 2 3 4 อีกครั้งหนึ่งค่ะ 1 2 3 4 หมุน 1 2 3 4 จบแล้วค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับท่ารำฟ้อนแพรวากาฬสินธุ์ค่ะ อันนี้จะเป็นแค่3ท่าแรกนะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปวิดีโอต่อไป เรามาต่อท่ารำเพลงฟ้อนแพรวากาฬสินธุ์ต่อจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ